ช่วงนี้ไปติดตามคำแถลงอย่างเป็นทางการของศาลรัฐธรรมนูญต่อคำร้องวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี กับนายพิษณุแม่นวงศ์นะคะ มีรายงานสดเข้ามาค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งครับ ที่ประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเผยผลการพิจารณาคำร้องที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรขอให้ศาลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ หรือไม่โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่ากรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บ เก้า จึงมีมติเอกฉันท์รับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยโดยให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องสำหรับคำขอที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง และศาลพิจารณาคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่ามีกรณีตามที่ผู้ร้องจึงมีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ ให้ผู้ถูกร้องนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยนอกจากนี้นะครับในที่ประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังได้พิจารณากรณีความเป็นรัฐมนตรีของนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหลังเคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาตามคำสั่งกระทรวงมหาดไทยโดยศาลรัฐธรรมนูญนั้นนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติโดยจะอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันพุธที่ สิบสี่ กันยายนเวลา สิบห้านาฬิกา และหลังจากนี้นะครับต้องรอว่าทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญจะส่งสำเนาคำร้องนี้หรือคำคำพิจารณาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นไปให้นายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่หลังจากนี้นายกรัฐมนตรีจะมีเวลา สิบห้า วันในการที่จะชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญครับ